กระต่ายพรรณนิภาอวดลุคชุดนักศึกษา ปีหนึ่ง แห่ทักเรื่องนี้สนั่น ใส่ชุดนักศึกษาปีหนึ่ง แห่ทักเรื่องนี้ กระต่ายพรรณนิภาอวดชุดนักศึกษาปีหนึ่ง แห่ทักเรื่องนี้สนั่น เป็นอีกหนึ่งนักร้องสาวมากฝีมือชื่อดังอย่าง กระต่ายพรรณนิภา เราจะเห็นผลงานของเธอมาตลอด และจากที่ทราบกันว่า เธอนั้นได้สมัครเรียนมหาวิทยาลัย แม้เกิดกระแสดราม่าถูกจับผิด เธอ no สน no care เดินหน้าใช้ชีวิตต่อไป ล่าสุดวันนี้ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เธอโพสต์ภาพลงเฟซบุ๊กเผยชุดนักศึกษาวันแรก พร้อมแคปชั่นระบุว่า น้องปีหนึ่งมารายงานตัวแล้วครับ ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับ มาคอมเมนต์ชมความสวยของเธอจำนวนมากเลยทีเดียว ก่อนหน้านี้หลังนักร้องสาวลูกทุ่ง กระต่ายพรรณนิภา ภรรยาของครูไพบูลย์แสงเดือน ได้โพสต์คลิป มีอะไรมาส่งถึงบ้านนะ ลงในแฟนเพจกระต่ายพรรณนิภา ซึ่งในคลิปนี้กระต่ายบอกว่า วันนี้มาตอบคำถามที่หลายคนสงสัยว่า กระต่ายยังเรียนอยู่หรือเปล่า กระต่ายเรียนจบปีนี้ค่ะ จบปวส บริหารธุรกิจนะจ๊ะทุกคน ตอนนี้กำลังหาที่ต่ออยู่ค่ะ ส่วนปวช กระต่ายก็สมัครไว้ แต่ยังไม่ทันดัง เรียนระบบ ทวิภาคีแล้วก็เรียนกศนไปด้วย จบมาก็เลยไปต่อปวส ซึ่งก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดี แต่ก็มีชาวเน็ตบางส่วน คอมเมนต์เช่น อายุรุ่นเดียวกับฉัน ไปจบปวส สองตอนไหนวะ เอาเวลาไหนไปฝึกงานคะ เอาเวลาไหนไปสอบ ปกติเวลาจะทำอะไรก็ไลฟ์สด อวดโชว์ชาวโลกให้รับรู้ตลอดไม่ใช่หรอ ฮ่าฮ่าฮ่า งงในงงแบบนี้เขาทำขายเยอะแยะค่ะ แต่งานนี้กระต่ายไม่ได้สนใจดราม่าแต่อย่างใด ล่าสุดกระต่ายพรรณนิภา เดินหน้าสมัครเรียนต่อมหาวิทยาลัย โพสต์ภาพตัวเอง ยืนอยู่ป้ายหน้ามหาวิทยาลัยศรีปทุมขอนแก่น พร้อมทั้งเขียนระบุข้อความว่า ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ โดยมีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ ชมความสวย พร้อมทั้งให้กำลังใจนักร้องสาวด้วย และก่อนหน้านี้จากดราม่ามหากาพย์ระหว่างเอมิลากับครูไพบูลย์แสงเดือน อดีตสามีกระต่าย ก็ได้มีการฟ้องร้อง จนต้องขึ้นลงขึ้นศาล ซึ่งทางครูไพบูลย์ก็ได้มีการยื่นฟ้องหมิ่นประมาทเอมิลา เป็นเงินจำนวน หนึ่งล้านบาท หลังจากที่อดีตภรรยาได้ไปออกรายการโหนกระแส และล่าสุดเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงด้วยดี โดยเอได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่า ทั้งสองฝ่ายได้ขอโทษตกลงไม่ติดใจกัน ดำเนินคดีต่อกัน และครูไพบูลย์ก็ได้ถอนฟ้องอดีตภรรยาเช่นกัน ตามที่เอให้สัมภาษณ์ออกอากาศในรายการโหนกระแสทางสถานีโทรทัศน์ไทยทีวี สีช่องสาม กล่าวพาดพิงโจทก์ทั้งสอง นายไพบูลย์แสงเดือน และนางสาวพรรณนิภา อันอาจทำให้บุคคลทั้งสองเสียหายนั้น ทั้งสองฝ่ายได้ขอโทษตกลงกันได้ ไม่ติดใจ ไม่ดำเนินคดีต่อกัน และโจทก์ทั้งสอง ขอถอนฟ้องจำเลยไปจากศาลจังหวัดเลยแล้ว ทางด้านของครูไพบูลย์เองก็ได้มีการแชร์โพสต์ของเอมิลา พร้อมเขียนข้อความว่าทุกคนต่างทำมาหากินตามทางของใครของมันต่อไป อโหสิกรรมอภัยทาน